หมากมี่ สีสวยมากเลยอะ อันนี้ยางอะ ต้องเอาถุงเช็ด โอ้ แต่แซ่บแท้นะ พันธุ์หยังวะยาย มีแม่นมันคนละพันธุ์เด้กับหลังบ้านเนาะ
หลังบ้าน มันมีใหม่ได้ ไม่ทันได้กินได้
เนาะ อันเนี้ย พุ้นน่ะ เบิ่งโน่นมันน่ะ แต่แซ่บแท้ น่ากินมาก
ยำใช่ไหม แซ่บไม่แซ่บอะ
ก็ยำอยู่นี่ล่ะ รีวิวก่อน มันจะรอดเหรอ
หวาน อร่อย
<laughs> เบิ่งสีเนี่ยครับพี่น้อง แต่แซ่บบ่ กรอบๆ หวานๆ มะหมี่เกิดใหม่นะครับ เพิ่งจะได้กินครั้งแรก หอมหวานขนาดครับ เนื้อแน่น กินแล้วกรอบๆ ครับ แต่แซ่บครับ ทดสอบ เนื้อมันอร่อยหวานมาก
หวานกันยังวะ
เออ พันธุ์นี้ดีว่ะ
สุกคาต้น
เบิ่งโน่นมันกะ มันอันนั้นน่ะ มันคนละพันธุ์กับหลังบ้านน่ะ หลังบ้านมันอ่อน ตัดไปเถอะเขา เขาว่ามีหวานเลยยาย
แม่ก็ยังบอกอยู่ มันอ่อน มันอ่อน เราไม่ฟัง
นี่ไง มันตื้อแล้ว แต่พันธุ์มันไม่ดี มันเนี่ยพันธุ์มัน พันธุ์เบิ่งสีมันก็ฮู้จักแล้ว อันนี้หวานเลยอ่ะ หวานมาก ให้ว่าสุกคาต้นนะยายนะ สุกคาต้น หวาน
ถ้าเบิ่งโน่นนั้นมันจะแซ่บอยู่
เออ นั่นน่ะพันธุ์เดียวกันนะ ที่เราตัดไป พันธุ์เดียวกัน <laughs> อย่าไปขึ้น เอาไปฝากเขา
เห็นหน้าแล้วขาอ่อนเลย ทำไมหรอ อยากหยุดไว้ที่เธอ อยากหยุดใจไว้ที่เธอ